Happy birthday to you Happy birthday to you Birthday Happy วันนะยายไป
หลวงพ่อ ถือไปเตะต่อได้ยัง
เอายายถืออันนี้ ไป
เตะต่อพอดีเค้กคว่ำ
เค้กกลมไปเค้กที่กลม
โอ๊ย
เอา
ตำป้ายซะเนาะ
คนถือกล่องสีต่อไปครับต่อไป
อัน
งามบ่เค้ก
งาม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 
ไปเอา จุดเทียนจุดเทียนนะ
ไปจุดเทียนเอ้ยฮ้อนแดดเอาจุดเทียนสันข้าวก่อนหมู่แล้วหลวงพ่อหลวงพ่อสันข้าวก่อนหมู่แล้วหลวงพ่อบ่เป็น
หลวงพ่อจันเขาก่อนหมูเหล่ามา
หลวงพ่อบ่ท่าหมู่เลยหลวงพ่อคือสันก่อนหมู่
หลายโมงแล้วนะหิวข้าว
เคยเห็นกองข้าวบ่ล่ะหลวงพ่อหิวข้าวเนาะแนวกินแต่ข้าวแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะหลวงพ่อ
Happy birthday to you Happy birthday to you Birthday Happy birthday วันเกิดใครนะ
เกิดผู้ใดเขาเกิดกันเมื่อวาน
Happy birthday to you
เกิดย้อนหลัง
Happy birthday อ่ะเยี่ยนก่อนแล้ววันเกิดก่อนนะ
เกิดผู้ใด
พัดลมมันแรง
เอาเปล่า
เกิดกันเมื่อวานนี่ว่าแม่นบ่
เนาะ
เอาปิดพัดลมก่อนวะ
เออพัดลมแล้วมันเปิดพัดลม
ใช่ไหม
ใจไหมใจไหม
อืม
ปิดพัดลมก่อนยายกดสีแดงออกก่อนก่อน
ไปร่วม ดีเด้
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ พี่น้องเอ้ย แต่ว่าวันเกิดแต่เมื่อวาน นี่เด้อ
เอา
เอายายพร้อมพร้อมกัน Happy birthday to you Happy birthday to you
มาวันนี้
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday dear เดชา อธิษฐาน
เอาเด้อให้ผู้ขาอายุมั่นขวัญยืนอืมให้ถึงเจ็ดสิบแปดสิบปีพุ่นเด้อเก้าเก้าสิบก็เอาเก้าสิบก็เอามันสิได้ค้าน
เอาอธิษฐานเนี่ย เอาหน่อยแท้ร้อยปี ท่านกระซัง
เอาฮอดแปดสิบก็พอแล้วมื้อ
อ่า
เอาร้อยเอาร้อย
นี้เป็น มื้อนี้มื้ออันวันเกิดเมื่อวานนี่แหละวะก็ก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อเกิดคือเก่าเกิดกำลังสิค้านเมื่อวานนี่เมื่อวานเขาจะออกจากตรงสิน
อืม เนี่ย ว่า
เออมื้อนี้กำลังสิค้าน
อ่า
บัดนี้ก็เลยมีธูปมีเทียนมา
อืม อืม
เออ เป็นของขวัญวันเกิด
อืม
เอาก็ให้ผู้เกิดมือนี้กับมืออื่นนี่ก็ให้มีสุขมีชัยอายุมันควรยืนสาธุ
อืม เป่า
เบาทำไม
เป่าเป่า
ฮะ
อืม
นี
อ้าย
่กิน ได้ยังกินแน่งานวันเกิดน่ะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยย้อนย้อนหลังวันเกิด
งานวันเกิด อ่างานวันเกิด
ลูกสาวใหญ่ฮอนตามาซื้อเงี้ยงัวมาว่าติว่าลาบสู่เขากินนั่นแหละเมื่อคืนนี่เขาบ่มาวันเกิด
อืม
มื้อนี้ก็ผ่านมาแล้วเขาก็มาก็คือเก่าละก็วันเกิดคือเก่า
ก้อย
มีลาบมีก้อยให้กินซุปหน้ำไม้
เอา เจ้าของลาบเองแม่นบ่
ของลาบเอง้
อื อ
แซ่บพริกเนยใจอืม
เนี่ยมันว่าเจ็บท้อง
พริกอ่อน
อืม
พี่น้องมาเด้อ
ขอบคุณพี่น้องแน่เพิ่นอวยพรให้พ่อเต็มเฟซอยู่เมื่อวานนี่
เออ เพื่อน
ขอบคุณเพิ่นแน่
ไว้ไว้ไว้ฟันให้ครับขอบคุณหลาย ๆ
อืม
ให้ให้ผู้เกิดให้อายุยืนยืนเงาเงาๆเนี่ยเด้อ
สาธุขอบคุณผู้ที่อวยพรวันเกิดให้พ่อชาญทุกทุกคนเลยนะจ๊ะ
ครับ ขอบคุณครับ